สุดท้ายเดี๋ยว เหลือปาก เออไปไปล่ออีก
โอ้โห
ลูกล่อ
กวนจริงๆ
อย่างกับวัวสเปน
อ่า
อย่างกับไปไปล่อวัวสเปนนี่ไอ้เตะขวาสกัด จิ้มมาขวาสกัดมิกกี้ต่อยขวาสกัดอีกบัดเอาเสียบแทงคืนหงแดงเสียบมิกกี้
เอาเอาเอา เอาเอาแล้วทุก
เอา
บ้าน เอ่อ ของค่าย โพคลัตนะครับ
น้ำเงินนี่นอนอยู่ที่พินทนาเออ
อ่า น้ำเงินนอนอยู่พิมธนา
<laughs>
มาเมื่อเช้าครับอุดร
อากาศดีหน่อยติดเมืองน่าน โป๊ะ โบ๊ะเอาตีไอตัวน้อยตี ไอตัวใหญ่เสียบมาที่
โอ้โห
เออ มันยังท้าอยู่อีกไอตัวน้อย
แม่มันยียวนดีครับ มันยียวนกวนมากๆเลยครับ
แดงต่อยมาหกน้ำเงินต่อยมาสาม เอาดิเอาดิไอตัวน้อย อุดร อุดรเจอโคราช มากลางเวทีที่กว้าง อย่างนี้สนุกแน่ครับท่านผู้ชมครับเปิดหัวเล็กๆแบบนี้เดี๋ยวใหญ่ๆครับจนถึงเอกสุดท้ายปิดท้ายรายการ คู่ต่อไป เอกสิทธิ์กับเทพบุตร คู่ต่อไปเอกสิทธิ์แดงเทพบุตรน้ำเงิน หมด
โอ้โห โอ้โห
เห็นไหม
ข้าว ข้าวคุ้งตะเภาวันแรงเหลือเกินฮะ
ไม่หยุดไม่ถอยเล็กกว่าแต่หัวใจใหญ่กว่ารูปร่างจับได้ดึงมา มิกกี้เตะขวาสกัด จิ้มมาขวาสกัดมิกกี้ต่อยขวาสกัดอีกบัดเอาเสียบแทงคืนหงแดงเสียบมิกกี้
เอาเอาเอา เอาเอาแล้วทุก
เอาเฮ้ย ไอตัวใหญ่หล่น
หมดยกที่สองลูก โอ้โห กองเชียร์ แม่คุณนี่ไปเอา ท่านประธานศักดิ์กุลก็รู้จักกับบ้านพอเชิญ นอนอยู่เป็นคอกเลยครับ ไม่ใช่มาตัวเดียว มาเป็นคอกไอ้ตัวน้อย ไอ้ตัวน้อยมาเอา เชิญเชิญเชิญใครมาวันตึงมา
ไอตัวใหญ่แกจะหมดแรงนะไอตัวใหญ่
ห้ายกครับต่อยห้ายก
อย่าเพิ่งอย่ามัวเต้นต่อยมวยเอออย่ามัวเต้น
ไม่เต้นไม่เต้น ตอนนี้ค่าตัวเราหลักร้อย ตากตากตาก เกาะเจอเอาเฮ้เฮ้ อุดเอาโคราชเฮ้ย ไปทางไหน กลับหลังหัน เปิดเอา เดิน ออกแข้งขวาอุดร โคราชโคราชบ้านเองคอยบ่เก่งว่าเก่งใคร โคราชบ้านเอง
โดนแล้วมีหล่นครับผู้ชมโอ้ไอตัวใหญ่โดนแล้วมีหล่นเอาลุกมาต่อครับมิกกี้ หงแดงมันสู้ถวายชีวิตอยู่แล้วโป้ง จับเสียบเสียบได้มิกกี้หงแดงมีหมัด เร็ว ไม่หนีมิกกี้ใหญ่ยาวกว่ามิกกี้ ฮึบเจาะยาง ต่อยหมัดหงแดงมิกกี้สวนหนึ่งสองแข้งขวาฮึบขวาแข้งคืนหงแดง มาเข้าไปเกาะครับเกาะบนดึงมาหมุนหาเหลี่ยมตีไอ้ยา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หงแดง กับมิกกี้ เอายกสี่ลูกยกสี่ หนึ่งสองสามได้ใจผู้ชมแล้ว ยกสี่เดินสาดเดินวางแข้งหงแดง สิทธิ์ครูเงินครับนครราชสีมาโคราช ลูกหลานยาโม น้ำเงินมิกกี้สิทธิ์โคต้าอุดร ขอบคุณทีมงานป๋าบูลพิจิตรด้วย เฮียน้อยอุดรด้วยเฮ้ย มาดิ หนีไปไหนมิกกี้ อย่าหนีนะมิกกี้ยกสี่ ฮึบ แทงจับได้จับทิ้ง
เฮ้ ย
มาสุดยอดไอ้ตัวน้อยโคเบน
โอ้โห มันน่าดูจริงๆไอ้ตัวน้อยหงแดงนี่น่าจับตาดูครับ มวยโคราชมวยโคราช
ปั๊มตีแล้ว
บ้านเดียวบ้านเดียวกับยักษ์สุกบ้านเดียวกับยักษ์สุก
ปั๊มตีแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเป็นชุดเอา
ยัด
เอาอย่างไงตัวใหญ่สายสวัสดโอ้โห
ยักษ์สุกเมืองพิมาย อ่าลูกหลานยักษ์สุกเมืองพิมาย เร็ว เร็ว ปลายปลายยกสี่เร็ว ฮึบ จับครบ มาเริ่มเริ่มช้าลงเหมือนกันครับปลายยกสี่ เริ่มขยับขยับเคลื่อนไหวช้าลงเหมือนกัน อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยใกล้จบยกสี่เร็ว กรรมการสับมือแทงมิกกี้สามเมตรเอาหงแดงต่อยหมัดมิกกี้มีแข้งเฮ้ยปาก ฮึบ
โอ้โหดูครับหมดยกครับ แม่หน้าแรก
อีกยกเดียว เอาให้เสียว
แม่ ดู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 ไอ้หงแดงแม่ ไอ้เรื่องกวนขอให้บอก เอาไอ้อยู่สิอ่ะมิกกี้ มิกกี้เอาให้อยู่สิ กวนเหลือเกิน โอ้โห เอาเอาให้อยู่ที่มิกกี้ มันกวนเหรอเอาไม่ล้มเลยเอาไม่ล้มเลยเอา
หัวทิ่มหัวต่ำว่ะ
มิกกี้ไว
เออ การขอการขอ เอาดิ ฮึบ แกจะไม่มั่นใจทำได้ทำยกห้ายกสุดท้ายเร็ว ฮึบปาก เออไปไปล่ออีก
โอ้โห
ลวงล่อ
กวนจริงๆ
อย่างกับวัวสเปน
อ่า
อย่างกับไปไปล่อวัวสเปนไอ้หงแดง เออเอาวิ่งอีกวิ่งอีกเอา
มึงไม่ต้องหลอกมาก ไม่ต้องหลอกมากอย่าวิ่งเวียนหัว โอ้โหเด็กต่อยไปถึงสิบครั้งครับ หมดยกเอาละนี่ภาพสวยๆครับ ภาพสวยๆครับ พอจบแล้วก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
เออ
โอ้นี่กราบ
ยียวนก่อนประสาทเขาบอกงี้
มึงกวนจริงๆไอ้หงแดง
เออ
ที่จะเปลี่ยนเอาชนะ
ไปไหน ไปแดงเลยเอา
วันนี้ตาเมธคิดว่าจะกลายเป็นเหล้าเถื่อนแล้ว โอ้โหจริงๆไงท่าน
โอ้แฟนคลับมันเยอะด้วย
มันมันซ่าเนี่ยเพราะอะไรมันมากินข้าวที่คุ้งตะเภา มันมากินข้าวอยู่แถวบ้านพี่ศักดิ์ตระกูลเนี่ย